สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรี วันนี้มีรถครอบครัวสไตล์ พี พี วี เจ็ดที่นั่งของค่าย isuzu นะเป็นสีที่สวยสีที่หายากพอสมควรสำหรับสีเทานกพิราบวันนี้นะครับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า ดี เอ ดี วี ดี ปี สองพันสิบหก มาอยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยและก็ปรับสภาพการใช้งานเรียบร้อยพร้อมใช้งานรอลูกค้าอยู่แล้วนะครับที่นี่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะครับเป็น ดี เอ ดี วี ดี กล้องหน้ากล้องหลังสีเทานกพิราบสีสวยหายากนะครับทะเบียนนี้เลย เจ็ดเก้าสี่แปด นะครับสวยๆวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วในราคา แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Isuzu Mu-X ค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะฮะผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ขาดตลาดสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ทุกร้านนะครับหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะขยับขึ้นมานะครับต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้โมเดลปี สองพันสิบหก นะฮะกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะครับตัวไฟนะครับชุดโคมไฟหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ไฟสปอตไลท์ให้ครบนะฮะรายละเอียดรถเดิมๆสีเดิมสวยงามภาษีพรบเต่าให้เรียบร้อยนะฮะพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับสีเทานกพิราบ Isuzu Mu-X นะครับ S R เป็น พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะฮะสวยจริงๆเดี๋ยวผมพาลูกค้าชมรายละเอียดภายนอกกันก่อน ก็คันนี้ได้มาพร้อมแม็กดีไซน์สปอร์ตเป็นแม็กสปอร์ตของเขาเลยนะครับเป็นโมเดลแม็กปี สองพันสิบหก นะครับได้ยางปี สองพันสิบเก้า เป็นยาง Bridgestone นะครับใช้งานได้อีกยาวนะฮะดอกยางเหลือๆนะครับรายละเอียดรอบคันเดิมๆกระจกพับไฟฟ้าตัวกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย นะฮะตัวมือจับเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะฮะแล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับ เป็นสีดำกรอบเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถสวยงาม นะฮะรายละเอียดภายนอกสวยงามลงตัว นะครับสีก็เดิมๆเลยนะครับด้านหลัง นะครับด้านหลังก็มาพร้อมกล้องมองหลัง นะฮะแล้วก็ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin หรือครีบฉลาม ตัวนี้นะครับไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบนะครับสวยงามจริงๆนะฮะ สีก็สวยนะครับสีนี้เป็นสีที่สวยนะฮะสีเทานกพิราบนะฮะ นี่ครับรายละเอียดไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับมีโครเมียม ตัดตรงขอบประตูฝาท้ายด้วยแล้วก็ เชื่อมต่อกับไฟท้ายด้านหลังสวยงามนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับเดิมๆไฟถอยมีให้ครบอ่า นี่นะฮะสวยงาม ใครสนใจเป็นเจ้าของคันนี้นะฮะสามารถเข้ามาดูรถจริงได้มาทดลองขับได้ถ้ากลัวไม่ทันก็สามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้หาจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนคันนี้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อ ภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมภายในกันตามมาเลยครับ มาชมรายละเอียดภายในกันนะครับภายในก็ต้องบอกว่าสวยงามเดิมๆเลยนะครับสำหรับภายในนะครับได้ตัวเบาะที่เป็นเบาะทรงสปอร์ตสีดำนะฮะเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะฮะเป็นเบาะทรงสปอร์ตสีดำแล้วก็เบาะคนขับนะปรับไฟฟ้าได้ด้วยแล้วก็ตัว scuff plate ของเขารุ่นนี้นะฮะจะเป็นไฟสีฟ้าๆนะครับเป็นไฟเรืองแสงสีฟ้าสวยงามนะฮะเป็นโลโก้ Mu-X นะครับผม สวยงามเลยตัวแผงประตูก็เดิมๆจากโรงงานนะฮะตัวที่พักแขนก็จะบุนุ่มมาให้นะครับเดินด้ายแบบได้อารมณ์สปอร์ตแล้วก็สลับไปด้วย Kevlar นะฮะที่เป็นสีดำเป็น no black นะฮะมือจับเป็นโครเมียม central lock มีให้ครบกระจกขึ้นลงทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ นะฮะมีระบบการลื่นไถลให้ด้วยนะครับมีระบบการลื่นไถลให้ด้วยและก็ตัวนี้เป็นระบบ idling นะครับสามารถ ประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงได้ขณะที่จอดติดไฟแดงรถก็สามารถทำการดับได้เองแล้วก็พอเหยียบคันเร่ง ก็จะสตาร์ทติด นะครับผมถ้าใครไม่อยากใช้ก็กด off นะครับตัวนี้ทำมาเพื่อประหยัดน้ำมันลดมลภาวะในเวลาที่เราจอดติดไฟแดงอยู่นะครับผมเครื่องจะจะดับเองพอเราเหยียบคันเร่งก็จะสตาร์ทปกตินะครับถ้าใครไม่อยากใช้ก็ กด off ได้เลยนะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับผมกระจกพับเก็บระบบไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับก็สามารถควบคุมเครื่องเล่นซีดีปรับโหมดรับโทรศัพท์ได้นะตัวเรือนไมล์ก็เดิมๆนะใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับเกียร์ออโต้นะฮะแอร์ออโต้หน้าจอเป็น ดี วี ดี กล้องมองหลังนะครับแล้วก็ได้กล้องหน้ามาเพิ่มเติมด้วยนะจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับสวยงามแอร์แบ็กคู่หน้าคอนโซลด้านหน้าทำออกมาได้สวย นะฮะ คอนโซลด้านหน้าทำออกมาได้สวยเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับผม รายละเอียดด้านในสวยงามนะฮะเดิมๆทั้งคันเลยนะฮะตัวเพดานสะอาดนะครับไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยลงอักขระใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับตัวรถเดิมๆ ตัวเบาะแถวที่สองก็เดิมๆนะฮะผมเบาะหนังเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยมีที่วางแก้วให้ครบแล้วก็จอนะฮะเป็นขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะฮะเป็นจอ built-in เชื่อมต่อกับจอหน้าดูหนังฟังเพลงนะฮะเป็นรถครอบครัว ตอบโจทย์ลงตัวสำหรับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า ดี เอ ดี วี ดี ปี สองพันสิบหก นะฮะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ ด้านหลังนะครับก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ iPad โน้ตบุ๊กได้นะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ ภายในสวยภายนอกสวยนะฮะคันนี้เดิมๆทั้งคันเลย นะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องให้ดูอยู่นะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่เก็บสัมภาระ เบาะนะฮะก็สามารถพับเก็บราบไปได้เลยนะฮะทั้งเบาะแถวที่สองและเบาะแถวที่สามนะก็ตอบโจทย์สำหรับ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับ นะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ติดมากับรถก็อยู่ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นถุงเครื่องมือแม่แรง อยู่ครบเลยนะฮะ นี่นะครับช่วงนี้ช่วงเย็นอากาศก็ครึ้มๆแล้วนะฮะแสงอาจจะไม่ค่อยมี เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะฝาตัวยางอะไหล่ด้านล่างก็ครบเลย นะครับเราปรับแสงนิดนึงนะฮะโอเค นี่ครับสวยงาม รายละเอียดรถเดิมๆสวยงามกันเลยนะครับคันนี้สีเทานกพิราบสวยมาก นะครับสีเทานกพิราบสวยมากราคา แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล นะ หนึ่งจุดเก้า ดี เอ ดี วี ดี ปี สองพันสิบหก รถเดิมๆสวยเดิมบางทุกจุดเลย นะครับภายนอกก็สวยภายในก็สวย นะฮะได้ยางปี สิบเก้า ด้วยยางบริดจสโตนใช้งานได้ยาวๆภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย นะฮะ นี่นะครับ ตัวป้ายนี้เลยนะครับเจ็ดเก้าสี่แปดนะครับทะเบียนกรุงเทพนะครับ สวยงาม นี่นะฮะ รายละเอียดสวยๆแบบนี้อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วถ้าใครสนใจนะฮะสามารถมาดูรถจริงคันนี้ได้เลยหรือสามารถโอนจองล็อกรถไว้อยากเป็นเจ้าของถ้ากลัวไม่ทันก็รีบจองกันไว้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมเราการันตีให้ลูกค้านะรถไม่สวยไม่ถูกใจเรายินดีคืนมัดจำเต็มจำนวนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับตามมาเลยครับ พามาชมรายละเอียดของเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับผมมาดูรายละเอียดของห้องเครื่องกันนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์นี่แห้งมากแล้วก็ใหม่มากนะครับเครื่องยนต์แห้งใหม่มากสะอาดมากคันหน้าหม้อน้ำเดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับนี่นะฮะหัวน็อตเดิมๆจากโรงงาน นะจะมีรายละเอียดพวก serial number ต่างๆอยู่ครบเลย นะหัวน็อตคันหน้าเดิมๆนะฮะเพจนะฮะเพจเดิมๆนะฮะพลาสติกหุ้มเพจยังไม่หลุดเลยนะดอกรีเวทเพจเดิมๆเป็นสีดำมีแต้มสี mark สีจากโรงงานเรียบร้อยแก้มซ้ายแก้มขวาหัวน็อตเดิมๆนะฮะ ฝากระโปรงน็อตเดิมๆเดิมสนิทเลยนะฮะไม่มีการถอด ไม่มีขยับเลยนะฮะฝากระโปรงเดิมๆสวยนะฮะแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบ นะฮะรายละเอียดคันนี้สวยมากนะครับปี สองพัน สิบหก หนึ่งจุดเก้า ดี เอ ดี วี ดี นะครับ สีเทานกพิราบสีสวย ใครสนใจเป็นเจ้าของคันนี้ รีบติดต่อเข้ามาแบบด่วนเลยนะฮะเพราะตอนนี้รถปรับสภาพเรียบร้อย ขัดสีฉวีวรรณให้เคลือบสีให้ใหม่นะครับ เงาวับเลยนะ สีฉ่ำมาก ถ้าใครสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ เรามีการอัปเดต รถตลอดนะครับ รถเข้าใหม่มีหลากหลายหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ ติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดการรับชม นะฮะรถเข้าใหม่ตลอดวันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ